เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง
สามารถขยายผลขับเคลื่อนผ่านการจัดค่ายกิจกรรมได้ด้วยตนเอง เป็นหนึ่งในความตั้งใจของศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ ที่ต้องการให้โรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา หรือ สรร ได้มีความรู้ ความเข้าใจ เกิดทักษะและประสบการณ์ โครงการค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียง เรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นกิจกรรมที่ผู้ร่วมค่าย คือครูแกนนำและนักเรียนแกนนำจากสรร ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วม จะเกิดความรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติจริง คิด วิเคราะห์ ถอดบทเรียน และร่วมกันวางแผนในการขับเคลื่อน หลักคิดพอเพียง ลงสู่โรงเรียนและภูมิภาคของตนเอง
เพื่อจะให้น้องๆเนี่ยรู้ถึง
น้องๆนักเรียนแกนนำนะคะที่มาจากโรงเรียนศูนย์นะคะส่วนมากอยู่ที่โรงเรียนก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการถอดบทเรียน การน้อมนำหลักพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยอยากที่จะให้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเราเรียกกันว่าศาสตร์พระราชา การจะเรียนรู้ศาสตร์พระราชาได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ก็จำเป็นจะต้องเห็นของจริง เราจึงจัดค่ายนะคะนักเรียนแกนนำทุกครั้งเนี่ยทั้งในระดับประเทศ แล้วก็ระดับภูมิภาคนะคะ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามแนวพระราชดำริซึ่งมีทั้งหมด หก แห่งทั่วประเทศค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของความรู้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราอยากให้เกิดการพัฒนาคุณครูพร้อมๆกันด้วยนะคะ ว่าจะสามารถจัดการเรียนรู้อย่างไรโดยที่ไม่ได้เน้นวิชาการเป็นหลัก แต่เน้นกิจกรรมนันทนาการแล้วก็กลึงกันไปให้น้องๆเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาค่ายนี้นะคะ เราจะอาจจะไม่เน้นความรู้มากนัก แต่เน้นทักษะการเรียนรู้ เน้นความใฝ่รู้ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะไปเรียนรู้ต่อค่ะ
ค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียง มีการดำเนินงานและมีจุดเน้นของการจัดกิจกรรม อาทิ การเตรียมฐานการเรียนรู้ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จำนวน สิบ ฐาน โดยครอบคลุมเนื้อหาการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่โดดเด่นในศูนย์ศึกษาการพัฒนา จัดแบ่งนักเรียนและครูออกเป็นกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะมีสมาชิกประมาณ หกถึงเจ็ด คน เพื่อให้ทุกคนในกลุ่มได้มีโอกาสเสนอความคิดเห็นได้ทุกคน
สิ่งที่เกิดขึ้นในสี่มิติวัตถุก็คือประหยัดงบประมาณในการอนุรักษ์ดินอนุรักษ์อนุรักษ์น้ำ
แนวคิดการจัดกิจกรรมค่าย เน้นให้ผู้เข้าร่วมค่าย ได้ศึกษาการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ และถอดบทเรียนตามหลักคิดพอเพียง และหลักการทรงงาน โดยในช่วงกลางวันจะเป็นกิจกรรมเข้าฐาน และช่วงเย็นเป็นกิจกรรมถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สำหรับกิจกรรมเรียนรู้ ครอบคลุมเนื้อหา และฝึกปฏิบัติด้วยการลงมือปฏิบัติจริง และมีส่วนร่วมตลอด สาม คืน สี่ วัน
หลักสูตรเรามี สาม เรื่องนะคะ หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องหลักการทรงงาน สอง ศาสตร์พระราชา คือการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ แล้วก็ สาม คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อน้องๆถอดบทเรียนเสร็จนะคะ ทำทุกๆครั้ง ทุกๆฐาน จะค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ความรู้ก็จะค่อยๆกระจ่าง แล้วก็ชัดเจนขึ้น การเรียนรู้ต้องใช้เวลานะคะ แต่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยค่อยๆได้รับการบ่มเพาะให้เป็นแกนนำพอเพียงได้ค่ะ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อน
ความพิเศษอย่างหนึ่งของค่ายในครั้งนี้ ยังเปิดโอกาสให้ครูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และนักเรียนแกนนำจากสรร ที่ได้รับการประกาศก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคละสองโรงเรียน ได้เป็นคณะวิทยากร และร่วมลงมือปฏิบัติในฐานะคณะวิทยากรด้านต่างๆ ตามความสนใจของตนเอง
การเป็นวิทยากรแกนนำในค่ายครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเคยไปเป็นนักเรียนแกนนำนะคะที่เป็นคนเข้าค่ายอะค่ะที่อยู่ภูพานนะคะ ก็ความรู้สึกมันแตกต่างกันนะคะ จากที่เราเป็นน้องๆนะคะวันนี้เราก็ได้มาเป็นพี่ๆก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่น้องๆให้ความเคารพนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตนเองมีความพัฒนาขึ้นนะคะ จากที่ไม่กล้าที่จะออกไปพูดไมค์นะคะ ก็กล้ามากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้บทเพลงในการทำกิจกรรมหลายเพลงเลยค่ะ ก็จะนำไปใช้ที่โรงเรียนด้วยค่ะ หนึ่งให้น้องๆสไลด์ซ้ายแล้วพูดว่าจ๊ะจ๋า ถ้าพี่พูดว่าสองให้น้องๆสไลด์ขวา พูดว่าจ๋าจ๊ะ เข้าใจไหมคะหนึ่งสอง
อันดับแรกนะคะที่หนูยังไม่ได้มานะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูตื่นเต้นหนูไม่อยากมา แต่พอหนูได้มาจริง ๆ แล้วนะคะ หนูก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หนูได้เรียนรู้ทุกอย่างค่ะเรียนรู้เพลง เรียนรู้เกี่ยวกับดินได้รู้ทุกอย่างที่หนูไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
สองดินอะไรครับร่วน เม็ดจะเล็กลงมาหน่อย
ครั้งที่หนูมานะคะพอทราบว่าจะมาเนี่ยรุ่นพี่ซึ่งมาปีที่แล้วรุ่นพี่บอกว่าต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยให้มากที่สุดหนูก็รู้สึกดีใจก็ตื่นเต้นที่ได้มาเจอประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับวิชาของพ่อหลวงศาสตร์ของพระราชาแล้วก็มิตรภาพที่จะได้กับเพื่อนในค่ายค่ะ อย่างแรกเลยที่ชอบคือมิตรภาพมิตรภาพที่ได้นะคะพี่น้องในค่ายอย่างเงี้ยเหมือนการ entertain ของพี่ๆในค่ายเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่เกร็งแล้วก็สบายขึ้นพร้อมที่จะเรียนรู้กับศาสตร์ของพระราชาอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจคือสถานที่ของศูนย์ค่ะรู้สึกว่าศูนย์เนี่ยมีสถานที่ที่เราเนี่ยเหมาะสมกับการเรียนรู้ที่เราควรจะมาสัมผัสเพราะเหมือนเราก็โรงเรียนของเราอยู่ในเมืองเนี่ยค่ะไม่มีโอกาสได้สัมผัสที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เกษตรที่แท้จริงค่ะ
อ่าแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือปลูกมะนาวใน อะไรคะปลูกมะนาวแล้วก็มีหญ้าแฝกนะคะล้อมรอบทรงพุ่มนะคะก็เป็นอีกการจัดการหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการใช้พื้นที่
ชอบฐานเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ เพราะว่าคือตั้งแต่เด็กเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณครูก็จะสอนนะคะว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะต้องเป็น สามสิบ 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 สิบเนี่ยค่ะ แต่คือเราก็ยังไม่เคยสัมผัสว่ามันจะเป็นยังไงในพื้นที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมาที่นี่ก็ได้เห็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะแบ่งเป็นแบบนี้ คือแต่ก่อนเขาจะว่าสระน้ำก็ต้องมีแต่น้ำอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ศาสตร์ภูมิปัญญานะครับศาสตร์ภูมิปัญญาก็คือ เรานำสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนของเรา
ก็จากค่ายครั้งนี้นะครับก็คือที่ได้ประโยชน์เลยก็คือว่าเรามองเรื่องสอง สาม สี่ชัดขึ้นครับแล้วก็เรารู้ว่าเวลาการที่เราจะถอดบทเรียนให้มันถูกต้องเราควรจะถอดยังไงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้แนวทางในการเป็นนักเรียนแกนนำครับจากพี่ๆสตาฟครับ
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ
คือกระบวนการที่นักเรียนมาเข้าค่ายครั้งนี้สิ่งที่นักเรียนต้องตักตวงให้ได้ก็คือ อันที่หนึ่งคือกระบวนการจัดกิจกรรมนันทนาการนะครับ อันที่สองคือกิจกรรมการถอดบทเรียนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการเวียนฐานการเรียนรู้จากศูนย์ศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนแห่งนี้ เสร็จแล้วก็นำไปวางแผนร่วมกันกับคุณครูแกนนำในการที่จะไปขยายผลต่อ เริ่มจากไปขยายผลในโรงเรียนของนักเรียนแกนนำเสียก่อน เป็นการฝึกประสบการณ์ของนักเรียนแกนนำ เมื่อฝึกประสบการณ์ที่ชัดเจนแล้ว ก็นำมารวมกันของแต่โรงเรียนศูนย์ที่เป็นนักเรียนแกนนำมาเตรียมการเข้าค่าย ในภูมิภาคของตัวเอง ในสถานที่ที่ทางศูนย์สถานศึกษาพอเพียงจัดให้
และสถานที่ที่เราจะใช้จัดกิจกรรมการเข้าค่ายในภาคอีสานของเรานะคะ ก็คือศูนย์การศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนะคะ กิจกรรมสำคัญหลักของเราเลยนะคะ ก็คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ว่านักเรียนแกนนำของเราวิทยากรแกนนำของเราพร้อมหรือยังนะคะ
ครั้งนี้ โครงการค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียง เรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ได้ทำหน้าที่หลักในการสนับสนุนการทำงานของสรรและจุดประกายแนวคิดการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น พร้อมๆกับการเป็นเวทีให้เห็นการดำเนินงานค่ายกิจกรรมที่จะเป็นตัวอย่างในการจัดงานกิจกรรมในโรงเรียนหรือภูมิภาคของตนเองในอนาคต
ต่างถิ่นฐานอีสานกลางใต้เหนือ ต่างสายเครือพี่น้องของเธอฉัน แต่สุดท้ายพวกเราก็รวมกัน เป็นแกนนำตามฝันความพอเพียง
กว่าจะจัดค่ายกิจกรรมขึ้นมานั้น ผู้จัดค่ายต้องมีหลักคิดและตอบคำถามสำคัญต่อไปนี้ Who ว่าเราจะให้ใครทำ What ทำอะไร Where ทำที่ไหน When ทำเมื่อไหร่ และมีเวลาเท่าไหร่ How ทำอย่างไร How much ภายใต้งบประมาณเท่าไหร่ Purpose ให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เมื่อตอบคำถามเหล่านี้ได้ผู้จัดค่ายก็จะมีแนวทางที่ดีที่จะนำไปสู่การวางแผนการทำงานค่ายกิจกรรมที่จะประสบความสำเร็จตามตั้งใจ